ไม่รู้รถอะไร เพิ่งเคยเห็น เราเดินตามเนี่ย แต่ดูพื้นเปียกๆพื้นเปียกๆอย่างนี้น่าจะเป็น รถถูหรือรถอะไรไม่ทราบเนี่ย เดี๋ยวเดินตามไป ตามทันไหม อันนี้เป็นรถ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 กวาดพื้นหรือรถถูพื้นเนี่ย ฮะ หุ่นยนต์ กวาดด้วยป่ะหรือถูอย่างเดียว อ๋อมีดูดฝุ่นด้วยเหรอ ทั้งกวาดทั้งถู อ๋อ หุ่นยนต์ ทั้งกวาดทั้งถูเนี่ยอ๋อ เออ นะ อ๋อนี่เป็นน้ำมีน้ำไหลอันนี้เป็นถูที่ถู อันนั้น ปาด <laughs> โอ้น่าซื้อใช้มั่ง เออ ไหนไหนไหนเออโอ้ดีจังเลยอ๋อนี่เป็นผ้าถู อ๋อ อันนี้เป็นผ้าผ้าทำความสะอาดมีดูดฝุ่นไหม มีไหมมี มีที่ดูดไหมไม่มี อันหลังนี่คืออะไร อ๋อนี่คือที่ปาดเรียบ อันหลังนี่คือ คือคือ ที่เก็บความไอให้ให้ให้หาย หายเปียก ไอตัวนี้คือให้หายเปียก อ๋อไอตัวนั้นคือ คือผ้า แม่ขับเก่งจังเลย ก็ไม่เคยเห็น <laughs> สวยดี เด็กๆคงชอบ ตอนนี้ก็ไปเรื่อย มีไฟด้วยนะ มันเหมือนมีที่ดูดฝุ่นด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวเราตามดูสักพักหนึ่ง ก็ไปทั่วเลย การทำงานก็มีล้อก็มีเป็นมอเตอร์หมุนหมุนหมุน ทำความสะอาด อ๋อน้ำใส่ตรงนี้มีน้ำ มีดูดฝุ่นด้วย อันนี้คือดูด เติมน้ำหรือดูดไม่รู้ อ๋อเติมน้ำตรงนี้ เข้าใจแล้วเติมน้ำน้ำชมพูหรือน้ำอะไรที่เขาน้ำฆ่าน้ำยาฆ่าเชื้ออะไรใส่อยู่ในนี้หมด อืม แล้วนี้ก็คือพวงมาลัย อ๋ออันนั้นอันนั้นคือ บีบอ๋อหมุนอันนั้น คือหมุนตืดกดนู่นตืดตรงนี้ทำงานทันที โอ้ยซื้อไปใช้ ถ้าบ้านมีบริเวณที่ว่าเก็บของโกดังอะไรพวกนี้ใช้ดีเลยนะ คันหนึ่งไม่รู้เท่าไหร่นะ รู้ไหม ไม่รู้นะ น่าใช้มากเลย ไม่รู้ไปซื้อที่ไหน เหมาะสำหรับอยู่ใน โกดังอะไรพวกนี้ แต่คือความลื่นนี่ไม่มีเลย ไปเรื่อย มันมีลูกล้อข้างหลังด้วยนะสองล้อเห็นไหม สองล้อนั่นเอาไว้น่าจะเอาไว้รีด ไอตัวหลังเหมือนรีดรีดกระจกไอปัดน้ำฝนน่ะ กระจกปัดน้ำฝนรีด เมื่อกี้ที่เติมน้ำแล้วก็เห็นแล้วตอนนี้เราเดินตามอย่างเดียว เดี๋ยวนี้มามานั่งถูอย่างเดียวนี่เสียเวลาแบบนั่นดิเขา ใช้เครื่องทันสมัย มานั่งถูอย่างเดียวเหนื่อย อันนี้ทำแป๊บเดียว คันหนึ่งน่าจะหลายหมื่นมั้งเนี่ยน่าจะเป็นหมื่นหลายหมื่น มันคล้ายๆหุ่นยนต์การ์ตูนเลยนะเนี่ยอย่างนี้ไปขับที่บ้านเนี่ยสะอาดเลยไปขับที่บ้านหน่อย เอาไปขับที่บ้านทีหนึ่งก็สะอาด <laughs> เราดูอยู่มุมไกลๆเขาจะเล่นเลาะเลาะริมเลยนะเขาจะเลาะ เลาะไปทั่วนะขับเก่งนะเนี่ย ตีวง อ่าเขาตีวงมา มันมีรอยรอยน้ำทางน้ำอยู่เขาตีมาปุ๊บมาเข้านี่ เขาใช้ใช้ถูเองใช้ถูเหมือนถูบ้านนั่นเหนื่อย อันนี้เสร็จภายในแป๊บเดียวทั้งหมดนั่นน่ะ เห็นไหมตีวง เขาเติมน้ำยาน่าจะเป็นน้ำยาฆ่าเชื้อแชมพูอะไรพวกเนี้ย โอ้อย่างนี้สะอาดทั้งวันเนี่ย แต่มองไม่เห็นที่ดูดฝุ่นนะถูอย่างเดียวนะ หรือว่ามีบอกก็ไม่ทราบนะ แต่เมื่อกี้เห็นมันเป็นแปรงเป็นแปรงหมุน ไปแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว <laughs> อ๋อมีแต่ด้วยบีบแต่ อ่า อ่า รถซิ่ง อ๋อถอยหลังได้ด้วยนี่ถอยหลังถอยหลัง เออ มีถอยหลังด้วย ในความเป็นจริงนะเขาเห็นกันจนเบื่อนะแต่เราเพิ่งเคยเห็น เรานี่ก็เชยมาก <laughs> เนี่ยผืนเนี่ยเราเราเห็นเมื่อกี้เราเห็นใช่ไหมเราเห็นตั้งแต่ เขาไปมุมตรงนี้ใช่ไหม มุมอยู่แถวเนี้ย แล้วเขาก็กลับมาสองอันนี้ก็ไปอันที่สามแล้วนะ ก็คือทางนั้นเขาจะเอาสี่ สี่รอบ ถ้ามองอย่างเงาน้ำเห็นไหม เดี๋ยวเขากลับมาเนี่ย ที่ดูใช้เวลาคิดว่าไม่ถึง ไม่ถึงห้านาทีต่ำห้านาทีนะแถวเนี้ยกว้างขนาดไหนเนี่ย ไม่ถึงห้านาที บริเวณขนาดนี้ถือว่า กว้างมาก นี่ถ้าใช้เป็นคนถูนี่ป่านนี้ก็ยังไม่ถึงเลย เนี่ยมาดูเนี่ยเนี่ยเขาเสร็จแล้วนะเนี่ย เสร็จเรียบร้อย ไปแล้ว <laughs> โอ้โห เร็วมากแล้วสะอาดมากด้วยนะเนี่ย ไม่ใช่ว่าทำแบบไปแล้วไม่สะอาดนะ โอ้โห โอ้โห สะอาดมากเลยเป็นแปรง มันคล้ายๆเป็นแปรงแปรงขัดแล้วก็ น่าจะมีดูดดูดฝุ่นดูดอะไรด้วย ว่าไปนู่นละ อันนี้เช็ดอะไร อ๋อนี่ก็ปาดปาดที่ว่ามันบางทีมีคราบพวกฝุ่นคราบสกปรก ตรงนี้เขาลงแชมพูเนี่ย โอ้เห็นแล้วชอบเลยนะ ทำความสะอาดในโรงงาน ดีมากเลยลงแชมพูเห็นไหม ไปถึงนู่นแล้วนู่น นู่นอยู่ไกลๆนู่น เขากำลังมา มีแชมพูด้วย โอ้ยถ้ามีเครื่องอย่างนี้คือไม่ต้องเกี่ยงเลยสบายงานสบายมาก อ๋อก็กลับมาที่เก่า
ทำอะไรคะ
ชอบชอบรถ คันเมื่อกี้เขาว่าเจ็ดแสน ส่วนคันนี้ก็ว่าสองล้าน สองล้านก็คือมันปล่อยมันวิ่งเองได้เลย โดยที่ไม่ต้องมีคนขับ สองล้านบาท โอ้ย เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย อ๋อนี่ถ้าคนขับก็ขึ้นไปเหยียบ พี่ตามสบายนะไม่เป็นไรไม่ไม่จะขับขับหรือว่าจะนั่นตามสบาย <laughs> ผมถ่ายเป็นความรู้
อ๋อค่ะ
ก็คือเป็นเป็นรถที่ปล่อยปล่อยปล่อยน้ำยาปล่อยไอ้ผงซักฟอกอะไรพวกเนี้ย อ่าคันนี้ว่าสองล้าน แต่คนจะบังคับว่าได้ปล่อยเองมันมันก็วิ่งมันก็ได้ ทั้งคนคนขับก็ได้หรือไร้คนขับมันก็ไปได้ สองล้านบาท ใช้ไฟฟ้าใช่ไหมใช้ไฟฟ้านะ ใช้ไฟฟ้า โอ้โหฟังราคานี่ถ้าถ้าไม่ได้ได้ยินเขาพูดนี่ไม่เชื่อนะว่าสองล้านเนี่ยคันนี้ รถเบนซ์รุ่นรุ่นใน ซี แปดศูนย์ หนึ่งแปดศูนย์คันหนึ่งนะเนี่ยคันนี้ การทำงานมันเป็นมันเป็นมอเตอร์ข้างในมัน สองล้านบาท อ๋อ อืม ไอ้ข้างขวาเท้าของคุณผู้หญิงเขาเขาเหยียบนั่นนะถ้าเหยียบตรงนั้นก็คือเป็นคันเร่ง อันนี้ก็ใช้คนบางคนเหยียบ ควบคุมโดยอาจจะขับเหมือนรถยนต์ก็ได้อ่า ตั้งโปรแกรมให้มันไปเองก็ได้ โอ้โหเพิ่งรู้ครั้งแรกนะเนี่ยความรู้นี่ ถ้าไม่มาดูนี่ไม่รู้เรื่องเลยนะ อ๋อ คันนี้แพงกว่าคันนั้น เขาบอกว่า เป็นแบบขัดไม่มีดูดฝุ่น คือขัดพื้นแล้วก็เช็ดทำความสะอาดเลย ขัดแล้วเช็ดทำความสะอาด ข้างในมันมีสายพานด้วยนะมีสายพานอยู่ มีสายพานเป็นเครื่องยนต์อยู่ข้างใน ใช้พลังงานไฟฟ้า